ทานข้าวกับปลานิลเด้อนะคะปลานิลตัวใหญ่ๆเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ อยากกินนะคะปลานิลตัวใหญ่ๆนะคะกับข้าวนะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ FC พี่พลอยชอบกินแบบนี้นะคะ ไม่ได้หุงเองนะคะวันนี้นะคะขี้เกียจหุงไปซื้อเอานะคะเพราะพี่พลอยชอบกินข้าวแบบนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะถ้าพี่พลอยหุงเองพี่พลอยจะผสมนิดเดียว พี่พลอยไม่กินข้าวขาว <laughs> มีคนไม่ชอบกินข้าวขาว อร่อยอร่อยค่ะนะคะ FC นะคะ ทานข้าวกับปลาตัวใหญ่ๆกินให้หมดเลยวันนี้ ชอบชอบ ชอบกินอาหารแบบนี้ แต่กินทุกวันก็เบื่อค่ะ FC วันนี้ฝนไม่ตกค่ะนะคะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะแต่ครึ้มนะคะเมื่อตอนกลางวันครึ้มนะคะมีเสียงฟ้าด้วยแต่ฝนไม่ตกนะคะดีใจจังเลยฝนไม่ตกนะคะ ดีใจดีใจฝนไม่ตก ค่ะที่ว่าตกทุกวันก็ถ้าเวลาฝนวันไม่ตกก็ว่าร้อนเนาะพอตกทุกวันก็โอ้ไม่ไหวจริงๆ สงสัยจะหมดฝนนั่นแหละนะคะเมื่อตอนเช้ามีหมอกด้วยนะคะ FC นะคะตอนเช้าเช้า ออกไปยืนตรงระเบียงนะคะมีหมอกด้วย ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ FC พี่พลอยก็จะเป็นคนอย่างนี้พี่ว่าพี่พลอยทำคลิปนะคะ ทานข้าวหรือว่าไปเจออะไรมาพี่พลอยจะถ่ายนะคะ จะถ่ายเป็นคลิปเป็นอะไรให้ FC ดูเนาะนะคะ บางทีก็ไปเห็นต้นไม้ดอกไม้สวยๆเห็นต้นไม้พี่พลอยก็ไปถ่ายนะคะ ถ่าย FC ดูนะคะบางทีเราทำคลิปเนาะเราก็ต้องขยันทำคลิปนะคะขยันลงคลิปบางคนเขาไม่ถ่ายคลิปเลยนะเขาไม่ทำคลิปไม่อะไรกันนะคะ แต่ว่าพี่พลอยเป็นคนสม่ำเสมอจะลงคลิปสม่ำเสมอคลิปยาวคลิปสั้นนะคะพี่พลอยจะเป็นคนลงสม่ำเสมอนะคะ FC นะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่พลอยด้วยเด้อพี่พลอยลงคลิปไปนะคะสวัสดีค่ะ